ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ PP gamer สุวรรณเขียนนะครับผมวันนี้ก็เราจะมาเล่น Skywars กันต่อ จากคลิปที่แล้ว โอเค เพ รอ นะครับดูก่อนแหลกเปล่าโอเค ภาพพอใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเล่น รออีกแล้วเหรอ รอไปก็ แล้วรอไปก็เดี๋ยวฟังเพลงรอไปก่อน ครับ ไม่ อยากเอาเพลงลงเดี๋ยวโดนเพื่อนบอกอีกไม่ใส่เครดิตให้เขา แล้วไม่เอาละเดี๋ยวผมฟังผมพูดไป ไปดูคนเล่นกัน โอ้โหนี่ครับชุดเพชรชุดเพชร โอ้โหโอ้โห รวยค่อนข้างที่จะรวย อ้าวจบแล้วเหรอ จบแล้วครับ เริ่มเล่นดู ตารางบอร์ดข้างๆ RE เห็นไหม ยังเป็นยังศูนย์อันนี้ดูดิ ชุดเพชร200ดูและชุดนี่150 120ว่าถ้าเก็บเงินได้เยอะๆจะซื้อนี้จะซื้อนี้จะซื้อนี้นี่นี่นี่ ชุดหินก็พอใจแล้ว แล้วก็ ที่อ้อเริ่มแล้ว ขุดกันเลย pickaxe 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 ดูสิเจ้าบื้อ โอ้ยเจอเพชรแต่ขุดไม่ได้ โอ้เสียดายครับผมไม่เป็นไร เราจะขุดตรงนี้ นี่คงเล่นง่ายดี โอ้เป็นอีกแล้ว โอ้แหลก เราต้องเปิดฉากก่อน นี่เราต้องใช้ธนู ก่อน ต่อไปไหมข้างๆไม่มีคนนี่นา บล็อก เราควรต่อไป ไม่ใช่ไม่เอาตรงนี้ ฉันไม่ต้องการ ชีวางป้องกันไปก่อน มีคนพยายามยิงเรา รีบเดินหลบ อย่าเดินตกนั้นนี่กูอายเลยนะ โอ้ยเกือบโอ้โหปีนขึ้นเหรอ นี่เดี๋ยวโอ้ยมันยิงมาอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อย่าสีไฟ อย่าให้กูหัวร้อน เฮียใครมันยิงธนูเว้ย กูหลบก่อน ปิด กูก็ใกล้จะถึงแล้วมันก็ยิงตอบโต้กูจัง ใจกูไอ้นี่ต่อสูงๆแม่งเลย นี่ตอนนี้จังหวะมอ ยิงไม่โดนอีก นี่ โดนไหม นี่คือการไฟ ระหว่างคนที่เล่นไม่เป็นไงครับคนที่เล่นไม่เป็นจริงๆเคยเล่นแต่ในคอมมันลื่นอ้อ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  ไอ้เจ้าบ้าซอสเอาซอสไปกินทุย เล่นอีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่ง อีก39 38 37แล้ว ไม่มีเงินให้เลยในคอมมันเล่นง่ายอ่ะ โอ้จะกดผิดแล้วกดผิดตัวนี้20 20 20 20 20 20 20 20 20มันไม่มีใครได้เลยดูดิมันยากไหมไอคนแรกไอคนที่มันมีชุดเพชรที่มันมาฆ่าผมมันอะไร เดี๋ยวเรา จริงๆอะ20โอ โอเคโอ้ มันจะยิงหาพี่มึงดิ40โคใครรอดเหรอ อยากรอดนะ40เชียวนะเว้ย กูต่อสู้แทบตาย จากตายเราชิดเกาะเพชร ไม่รู้เพชรหรือหิน เริ่มแล้วต้องอยู่นิ่งๆเดินไปเดินมาอย่าตก โอเค ผสมมี เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว pickaxe วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย